สวัสดีค่ะมาอยู่กับเดียนะคะ คลิปวันนี้เดียจะมาแต่งหน้าลุคสีชมพู เออ ไม่เคยแต่งหน้าลุคสีชมพูเลย เพราะว่าไม่มั่นกับสีชมพู รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเข้ากับสีชมพูเท่าไหร่ จะเข้ากับสีส้มมากกว่า เดี๋ยวยังไงวันนี้มาลองกันเนาะ เพราะว่าเห็นน้องวันยองเขาใส่แต่งสีชมพูแล้วเขาสวยมากเลยอะ แต่ผิวเรากับผิวเขามันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเมาท์มอยด้วยนิดหน่อยนะคะ ระหว่างที่แบบว่าแต่งหน้าไปด้วยเนาะ ลงสกินแคร์ก่อน มา step แรกจะใช้อันนี้นะคะ ในการลงแทน corrector เนาะ ว่าใต้ตาเราไม่ไหวนะคะ ลงตรงพวกที่แบบที่เป็นรอย รอยดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกลี่ย ระหว่างที่รอมันแห้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเมาส์กันก่อน คือมีน้องคนนึงอ่ะเขามาเม้นในคลิป เดี๋ยวจะไม่แน่ใจว่าคลิปไหน เขาเม้นว่าแบบอยากให้เดียเล่าประสบการณ์การเรียนสถาปัตย์เนาะ เออ แล้วก็มีอีก สองสาม คนที่เขา ดี เอ็ม มาใน ไอ จี นะเดียเคยทำไปแล้วในในคลิป คิว แอนด์ เอ แต่ว่าเดียต้อง edit คลิปนั้นอะใหม่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้อะทุกคน ในมุมของเราถ้าเราจะแชร์ประสบการณ์เราอยากแชร์ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี แล้วเรายิ่งอยู่ในประเทศที่แบบเหยื่อกับผู้บริโภคอะเสี่ยงโดนฟ้อง เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ไม่เล่าดีกว่า มาแล้วเดี๋ยว step ถัดมานะคะ เราจะลงคอนซีลเลอร์เลย อาจจะมีเหงื่อนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแอร์เสียก็ต้องเปิดพัดลม ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงพัดลมไหมที่เปิดอยู่นะคะ เพราะร้อนมาก แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆ tap ๆนะคะ เกลี่ยๆไปก่อน แบบเกลี่ยทิ้งไว้อะแล้วรองพื้นที่หายไปไหนก็ไม่รู้นะ ก็เลยคิดว่าเออวันนี้คงไม่ได้ใช้ ใช้ฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวเรารอชั้นนี้แห้งแล้วเดี๋ยวใต้ตาเราลงอีกรอบนึง ก็นั่นแหละประเด็นแรก ส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องสิวอุดตัน คือเดียเป็นคนปกติเดียไม่มีสิว นานๆจะขึ้นทีแบบสิวอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่มีปัญหาเลยคือสิวเม็ดข้าวสารมันจะขึ้นแถวเนี้ยเม็ดสองเม็ดเรากดออกก็จบ แต่ทีเนี้ยช่วงประมาณแบบธันวาสองพันยี่สิบ อยู่ดีก็เป็นสิวอุดตันทุกคนขึ้นตรงแบบเนี่ยกรอบหน้าผากไรผมตรงเนี้ย แล้วมันก็ไม่หาย เดียก็พยายามกดออก กดเองอะนะ มันก็ขึ้นซ้ำที่เดิม ขึ้นที่เดิมไม่พอมันเริ่มลามทุกคนมันลาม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  ก็หายในสามเดือนเดี๋ยวบอกว่าใช้อะไรนะคะ ลงคอนซีลเลอร์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ tap ทิ้งไว้ก่อนให้มันแห้ง ก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วในการไล่จมูกเหมือนเดิม แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยตรงที่เราทาตรงนั้นเมื่อกี้เลย ก็ใช้แป้งฝุ่น แป้งเด็ก ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ลงอันนี้ต่อ ลงเบลอทั่วหน้านะคะ เขียนคิ้วใช้ อันนี้วาดโครงนะคะ แล้วก็ถมสีด้วยอันนี้ แล้วก็ปัดด้วยอันนี้ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้จะเมาเรื่องเอ่อสิวตันไปด้วยเนาะ คือเดี๋ยวก็ไปถามเพื่อนๆ แล้วก็น้องรหัสเนาะที่เขาแบบที่เขาเป็นสิวอะไรเงี้ยว่า เออ ถ้าเป็นสิวอุดตันอะใช้อะไรดีใช้ Benzac ได้ไหม เพราะว่าเห็นคนในทวิตอะพูดถึงกันเยอะ แล้วน้องอะเขาก็บอกว่าใช้อันนี้ดีกว่า Differin กับตัวที่มันเป็นของ The Ordinary ที่เป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ อะแล้วก็คนในทวิตเขาก็แนะนำให้เดียใช้ niacinamide ด้วย เออ เดียก็เลยซื้อ สาม ตัวนี้มา สกินแคร์ทุกอย่างเดียใช้เหมือนเดิมที่ปกติเคยใช้ ทีเนี้ยมันเป็นวิธีที่เดียใช้แล้วหายเนาะ แต่เดียไม่แน่ใจว่าคนอื่นใช้แล้วจะหายไหม เพราะฉะนั้นก็ลองลองไปศึกษาข้อมูลของผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมดูนะ แล้วเดี๋ยวพวก Product เดียจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างละกัน เดียเป็นคนไม่ได้ผิวแพ้ง่ายอะ่ะ ไม่เคยแพ้อะไรเลย แล้วก็สภาพผิวคือผิวผสมค่อนไปทางมัน ก็คือช่วงนี้จะจะมันเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะแห้ง ไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายอ่ะจะใช้ตามได้หรือเปล่า วิธีใช้ก็คือเดียจะใช้อ่าเดียจะใช้มาร์กกดนะคะอ่าทุกตัวมาร์กกดอ่ะเขาแนะนำให้ใช้ทุกๆสองอาทิตย์ แล้วก็ใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกินสิบนาที แต่เดียใช้อาทิตย์ละครั้ง เราอยากหายเร็วๆ คือมันเป็นกรดใช่ไหม มันจะผลัดเซลล์ผิวเรา มันจะช่วยเรื่องของแบบสิวเซียนด้วย แล้วก็สิวเม็ดข้าวสารด้วย ก็คือกลายเป็นว่าได้หมดเลย สิวอุดตัน สิวเม็ดข้าวสาร แล้วก็สิวเซียนก็คือดีขึ้นแบบดีขึ้นเลยนะคะ ดีมาก เดียใช้ทุกอาทิตย์เลย อาทิตย์ละแบบห้านาทีแค่นั้น แต่ว่าเดียไม่ได้ใช้ทั้งหน้าทุกอาทิตย์นะ ตอนแรกใช้ทั้งหน้าทุกอาทิตย์อะคือตรงนี้แห้งลอกเลย ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นว่าอาทิตย์นี้ใช้แค่ T-zone อีกอาทิตย์หนึ่งใช้ทั้งหน้า อีกอาทิตย์หนึ่งใช้แค่ T-zone อีกอาทิตย์ก็ใช้ทั้งหน้า ใช้สลับกันไปอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวที่สองคือ niacinamide ใช่ไหม ตัวเนี้ยเดียใช้ทุกวันเช้าเย็น เช้าสอง drop เย็นสอง drop ก็คือทาทั่วหน้าเลย มันดีตรงที่ตรงไหนรู้ปะ มันทำให้หน้าเรามันน้อยลง เออ แล้วการที่หน้าเรามันน้อยลงอ่ะ สิวก็จะขึ้นน้อยลงเว้ย แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Differin Differin เนี่ยเดียจะใช้ก่อนนอนนะคะ ใช้เป็นตัวแรกเลยแบบ step แรกเลยก่อนที่จะลงสกินแคร์ก็คือแต้ม แต้มนะ ไม่ต้องทานะ เออ เพราะว่ามันจะดันสิวเราก็แต้มเฉพาะตรงที่แบบที่สิวขึ้นอะไรเงี้ย ก็แต้มแต้มแต้มไป แล้วก็ตามด้วย niacinamide แล้วก็สกินแคร์ที่เราใช้ปกติเนี่ย เดียทำอย่างเงี้ยสามเดือน ก็คือหาย หายไปเลย เออ ทั้งๆที่เป็นมาตั้งแต่แบบช่วงปลายธันวา สองพันยี่สิบ เดียเริ่มใช้เซตเนี้ยตอนประมาณสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาหายช่วงปลายตุลา เออ ต้นต้นพฤศจิกาหลังจากนั้นก็คือแบบไม่ขึ้นอีกเลย เดี๋ยวเดียจะขึ้นรูปให้ดูนะ แต่ว่ารูปที่ให้ดูอ่ะมันเป็นรูปที่เดียแกะแล้ว เป็นรอยแกะรอยแดงๆอ่ะ คือเราพยายามบีบ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมทากันแดดทุกวันเนาะ เพราะว่าตัวกรดเนี่ยมันผลัดเซลล์ผิวเรา อีกอย่างหนึ่งคือห้ามลืมใช้มอยเจอไรเซอร์ ผิวมันจะแห้งได้ ก็อย่าลืม มีแค่นี้ แต่เดียก็ไม่กล้ารับประกันนะว่าถ้าทุกคนใช้ตามแล้วจะหายไหม แต่เดียใช้แล้วหายในสามเดือน ทุกคนถ้าขัดใจสีคิ้วก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าผมเราสีอ่อนเราก็ควรทำคิ้วสีอ่อนต่อทีเนี้ยของมันหมดนะคะ มาเดี๋ยวเราแต่งตากันเลยดีกว่า ใช้ผลิตนี้อ๋อฝามันหลุดแล้วทุกคนสีชมพูลงลงข้างล่างถึงแค่ตรงกลางพอทาตรงช่วงหัวตานะ แล้วเดี๋ยวเอาชมพูนี้เบลนอีกทีนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ ลงข้างล่างแบบนี้ ลงไปตรงกลางตาเลยนะคะ ลงที่หัวตามาตรงข้างล่างนี้นะ แล้วก็ใช้ Fix Eye เป็น glitter จิ้มลงไปตรงกลางนี้ค่ะ ทับลงไป ปัดมาสคาร่ากันค่ะเช้าวันนี้ ปัดขนตาล่างนะ ขนตาบนยังไม่ปัด เดี๋ยวติดขนตาปลอมกันค่ะ ติดขนตาแล้วนะคะ เขียนอายไลเนอร์ค่ะ แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ เขียนเส้นข้างล่าง นิดเดียวนะทุกคนแค่แบบสกิดสกิดให้มันแบบ อุ๊ยเหมือนมีเหมือนมีเอ๊ะหรือไม่มีเอ๊ะมีหรือเปล่าเอ๊ะ อะไรแบบนั้น เนี่ยแค่นี้เองหัวตาหน่อย ปัดแก้มใช้อันนี้ค่ะ วอนยองกับใครนะ นายอนเขาปัดแก้มจุกๆตรงนี้แล้วน่ารักฉันลองปัดแล้วบัดได้เธอ ตลกอะตลกมากเลย <laughs> ปัดจมูกนิดนึงนะคะ อืมเอานิดนึงกลายเป็นแดงเลยนะคะ น้ำตาลนี้นะคะไว้กลาง นิดนึงนิดนึง ให้มันดูแบบ ทาลิปกันค่ะตัวแรกเป็นตัวนี้ แล้วก็ใช้นี่นะคะ ทรี ซี อี Studio ด้านนี้ ก็ลงโรแมนนะคะสีแดงไม่มีลิปสีชมพูเลยทุกคนก็เลยลงสีแดงแทนนะ ลืมเติม dolly eye ทุกคน ใช้น้องคนนี้นะคะ นิดเดียว เพราะถ้าเติมเยอะอ่ะเหมือนคนป่วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลอนผมแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมาเจอกันตอน finish look ค่ะ ถ่ายมาตั้งนาน เพิ่งจะมาปรับความสว่างกล้องสว่างเลยเมื่อกี้มืดตื้อๆอะไรกันคะเนี่ยเสร็จแล้วนะคะสำหรับ finish look ในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเหมือนกัน